กับช่องเคพูนะครับเพื่อนสนุกพลูที่ใครๆก็เล่นได้ฝึกฝนกันได้นะครับเพื่อนๆไม่มีใครเก่งจะเกิดนะครับทุกคน ก็วันนี้นะ จะมาเล่น เป็นด่านใหม่นะเพื่อนนะเป็น ด่านไอซ์สปอตนะเพื่อนนะ ก็ประมาณว่า เป็นแบบว่า น้ำแข็งเป็นจุดๆนะเพื่อนเดี๋ยว ประมาณว่าน้ำแข็งเป็นด่างๆเป็นจุดๆนะแบบ ประมาณว่าในโต๊ะโต๊ะหนึ่งเนี่ยมันจะมีน้ำแข็งเป็นจุดๆบางบางจุดก็เป็นโต๊ะธรรมดาแบบเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวไหลอะไรประมาณเนี้ยครับเพื่อนๆก็วันนี้เดี๋ยวผมมาเก็บของก่อนนะเพื่อนนะก็ ตุนไว้เยอะเหลือเกินไม่ค่อยได้มีเวลาเก็บนะครับเพื่อน มีอะไรให้เก็บก็เก็บไปนะครับเพื่อนๆมันเยอะเหลือเกินแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกส่วนมากก็จะใช้อยู่ ไม้เดียวนี่แหละ ก็สำหรับใครนะที่เป็นมือใหม่นะเพื่อนนะอยากได้ทุนนะวัยรุ่นสร้างตัวนะ ก็แชร์คลิปในกลุ่มนะแล้วก็ทัก ไอ ดี ไลน์ผมมาได้เลยนะครับผมแจกคนละ ห้าแสนนะเพื่อนนะก็ลองทักมาดูนะครับเพื่อนๆ ไอ ดี ไลน์อยู่ในคอมเมนต์นะครับ บางคนอาจสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ลงคลิปต่อเนื่องนะครับ คือบางทีผมต้องทำงานนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าผมว่างเมื่อไหร่ผมก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้สนุกสนานด้วยกันนะครับผม ก็อาจจะต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ตอนที่คลิปลงนี้เพื่อนๆบางคนก็อาจจะได้ลองเล่นกันไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาดูว่า วันนี้ ผมเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะ แบบไหนอะไรยังไงแต่มันจะมีหลายราคานะครับเพื่อนๆมันจะมีทั้งหมดสามราคาแต่ไอราคาแพงสุดอะ ลูกดำมันจะต้องขึ้นชิ่งด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแต่ตอนนี้เดี๋ยวไล่เก็บของไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันอัดแน่นเหลือเกิน แต่ที่ผมดูดูเนี่ยเปิดมามันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ประมาณว่าเก็บไว้ก็โลกๆครับเพื่อน เนี่ยครับก็เพื่อนๆก็ประมาณนี้นะเพื่อนไอสปอตนะเพื่อนนะ มันเป็นเกมค่อนข้างที่จะควบคุมข่าวได้ยากมากอ่ะ ก็เนี่ยมันมี สิบ เอ็ม นะเพื่อนนะเนี่ยแล้วก็ สองร้อย เค แล้วก็ หนึ่งหมื่น นะครับเพื่อนๆก็ยังไง หนึ่งหมื่น ผมจะไม่เล่นนะเดี๋ยวผมเล่นที่ สองร้อย เค กันดีกว่าเป็นเกมแรกนะครับเพื่อน เนี่ยลักษณะเนี้ยเพื่อนมันจะเป็นด่างๆจุดๆเงี้ยพอถึงน้ำแข็งปุ๊บมันจะลื่นปื๊ดเลยแล้วมันจะเด้งต่อไปเห็นปะ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับเราเป็นคนเปิดเพื่อนๆนะน้ำแข็งแต่ละเกมมันจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนมันจะย้ายไปเรื่อยนะ เอางามไส้ขาวเปลี่ยนถือว่าเลิกดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ สวยตั้งแต่เริ่มเลย แหมมาถึงก็ใส่เลย แหวนเลยแหวนเลย ก็ยังไงเดี๋ยวให้อุ้ย น้ำลายติดฟันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงให้เขาแทงไปก่อน อย่าพลาดละกัง เดี๋ยวเจอหัว ยังไงทิศ เจาะไปสิครับอุ้ยนั่นแหละสมบัติ ถ้าแรงกว่านี้ก็ไม่น่าจะลงครับเพื่อนแหมเมื่อกี้สะบัดหน้าดูเจาะไปสิทิศเบาเบาทิศ เราไปพลาดที่ตรงเปิดไม่ลงเหมือนลูกนี่แบบยังแหวนเลย แต่ไม่ลงสักลูกมีลูกที่ลงก็คือลูกขาวนะครับเพื่อนๆเจาะไปดีครับมีสะกิดด้วยนะ เบาได้เบาเด้ออ้าวยังไงเดี๋ยวขาวก็เปลี่ยนหรอกทิศ ยังไง ไม่น่าพูดเลยกลู มันได้ยินน่ะ ก็เขาเหลือสองลูกนะครับเพื่อนเด้งหน่อยน้ำแข็งน้ำแข็งช่วยหน่อยน้ำแข็งช่วยอ้าวคลบ นี่แหละครับเพื่อนทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละครับเพื่อนก็คือ ขาวมันจะบังคับยากหน่อยแต่อันนี้ถือว่าน้ำแข็งน้อยนะ แต่ถือว่าขาวมันบังคับยาก ยังไงเจาะไปสิครับ เฮ้ยโอเค สวยพี่สวย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเรานะครับทุกคนก็เดี๋ยวดูว่าจะยังไงนะครับเพื่อนๆพยายามอย่าให้ขาวมันไปโดนน้ำแข็งเอาง่ายง่ายดีกว่าแต่ถ้าลูกสีโดนไม่เป็นไรเพื่อนนะแต่พยายามอย่าให้ขาวมันไปโดนน้ำแข็งเลยมันจะลื่นแล้วเราจะควบคุมลำบากนะครับทุกคน แต่สำหรับราคานี้นะ ลูกดำเราไม่ต้องขึ้นชิ่งนะครับเพื่อนๆแต่ราคา สิบ เอ็ม อ่ะต้องขึ้นชิ่ง แต่ราคานี้ไม่ต้องขึ้นนะครับเพื่อน พยายามเอาขาวหลบน้ำแข็งให้ได้ครับเพื่อนเราจะได้คุมได้ง่ายๆไง ก็ค่อยๆไล่ตบไปนะครับเพื่อนไม่ต้องตื่นเต้นนะเพื่อนนะ ตบได้ตบนะเจาะไปสิครับ สวยพี่สวย เอาไง ใส่หัวหน่อยไปกินลูกบนหน่อยครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวผมเสยหัวหน่อยนะเสยหัวหน่อย ไปกินข้างชิ่งนะครับเพื่อน เจาะพยายามหลบน้ำแข็งนะครับเพื่อนเพราะว่าถ้า ลงน้ำแข็งเมื่อไหร่มัน มันไหลไม่หยุดอ่ะ แต่ลูกเนี้ยเอ้ยลูก แต่ลูกเนี้ยเด้ เราสกรูลงน้ำแข็งเลยเพื่อนเจาะไปสิครับขาวเบาเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาทิศทิศทิศเบาเบาทิศ โอ้ยแป้นเล่นละทึก โอ้โหก็เมื่อกี้หวิดเลยนะครับเพื่อนๆเรียกว่านิ้วเท้าผมนี่จิกกับพื้นเลยเมื่อกี้ เอาเพื่อนเดี๋ยวไปต่อเกมนี้นะเพื่อนนะ สิบ เอ็ม นะเหมือนเดิมนะเพื่อน ทุกอย่างเหมือนเดิมเว้นลูกดำนะครับที่เราต้องเบิ้ลนะครับ ก็โอเคเราได้เปิดเหมือนเดิมนะผมเสยหัวเหมือนเดิมนะเพื่อนมั่วไปทีว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันส่งติ๊กเกอร์แล้วแต่หัววันเลยครับเพื่อนๆยังไงทิศฮันแน่ เฮ้ยเราผมว่าเราเจอของจริงว่ะหรือมันปั่นเราวะ เทพไม่กลัวนะครับเพื่อนๆกลัวโป <laughs> เออแต่อย่างในช่วงนี้เหมือนว่า ทางทีมงานเกมเนี่ยน่าจะจัดการพวกโปรไปเยอะนะผมว่านะเพราะว่าผมเล่นราคา สิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม หรือว่าเล่นแบบว่าเพย์เก้าบอลอ่ะ หรือเล่นเกมนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าเรากด สิบ เอ็ม เราจะเจอ คือเราจะเจอแต่โปรอ่ะแต่ตอนนี้เล่นพวกเพย์เก้าบอลหรือว่าเล่นธรรมดาราคาแพงๆผมไม่เจอเลยนะ เหมือนกับแบบว่า ทางทีมงานเขาน่าจะจัดการแล้วหรือเปล่านะถ้าเพื่อนๆคนไหนยังเจออยู่นะลองคอมเมนต์มาดูนะแต่ส่วนผมไม่ค่อยเจอนะหรือถ้าไม่เจอเลยดีกว่า แต่ช่วงนี้นะ ตบได้ตบนะครับเพื่อน เจาะไปสิครับไม่ต้องแรงนะครับทุกคน พยายามอย่าให้ขาวแรงถ้าแรงปุ๊บ มันลงไอซ์ทันทีเลยมันปลื้ดปลื้ดเบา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 สวยพี่สวย รอบนี้ผมเหมานะรอบนี้ขอเหมานะเดี๋ยวผมเบิ้ลหลุมกลางนะครับเพื่อนๆอันนี้แหละน่ากลัวอันนี้แหละน่ากลัว ไอ้ดำไม่ลงอะผมไม่ว่าแต่ผมกลัวขาวมันแว้นนะเพื่อน ยังไงเดี๋ยวสกูหน่อยสกูหน่อยไม่ให้ เจาะไปที่ครับเฮ้ยเฮ้ยขาวเบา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  โอกีแป้นแล่นละทือ ก็เนี่ยนะครับเพื่อนๆสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือขาวมันจะวิ่งเร็วไงถ้าเราไปโดนน้ำแข็งทันที ก็เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ